เอาเอาเลยไหม
ได้เลย
นี่ยิงเลยยิงจุกเลย
เลยมาเลย
หนึ่งสองสามสองสามครับคุณโก้กับพี่หนุ่มนะคะปีนี้ค่ะเอ่อมีคอนเซ็ปต์ยังไงบ้างคะในการเลือกตัวแทนที่จะไปที่ญี่ปุ่นครั้งนี้ที่โตเกียวมีคอนเซ็ปต์อะไรบ้างครับที่ครอบครัวสาวที่ต้องมาสมัคร
คอนเซ็ปต์นะคะก็ตามที่เรียนแจ้งบนเวทีนะคะอยากเฟ้นหาสาวๆที่มีความเป็น professional women ค่ะ professional ในเรื่องของ mindset skill set แล้วก็รูปร่าง body แล้วก็ beauty ค่ะ
ลูกมีอะไรจะเสริมไหมครับ
ครับจริงๆแล้วน้องๆที่อยากสนใจนะครับเพราะตอนนี้เรามีเวลาให้หนึ่งเดือนในการตัดสินใจคือรับสมัครวันนี้จนถึงวันที่ สิบเจ็ดแล้วนะครับทีนี้หนุ่มเองเนี่ยเราเป็นผู้อยู่เบื้องหลังมาโดยตลอดก็คือเราประสบผลสำเร็จตั้งแต่มีน้องมิ้นก็คือเป็นทีมไฟไหม้นะครับมีเวลาเตรียมตัวแค่สองอาทิตย์แล้วก็มีน้องโบก็เป็นหนึ่งในเบื้องหลังที่ไป top seven มานะครับที่น้องๆที่อยากมาประกวดในปีนี้เองเนี่ย เรามาเป็นครอบครัวเดียวกันเพราะอย่างน้อยเนี่ยเราจะได้ปูพื้นฐานความแข็งแกร่งของตัวแทนของประเทศไทยเข้าไปประกวดในเวทีระดับโลกด้วยนะครับหนุ่มเองเนี่ยในฐานะที่เราเป็นเหมือนพี่เลี้ยงและเป็นผู้จัดร่วมกับคุณกุ้งด้วยในปีนี้นะครับถือว่าเป็นครั้งแรกที่ได้หนุ่มได้มาสานต่อกับเวทีประกวดมิสมิสไทยแลนด์อินเตอร์ในปีนี้ด้วยนะครับก็อยากเรียนเชิญน้องๆทุกคนนะครับมาร่วมสมัครกันเยอะๆนะครับในปีนี้เรารับแค่ยี่สิบสาวงามเท่านั้นเองที่จะบินลัดฟ้าที่ไปที่มหานครเชียงใหม่ที่ท่านรองผู้ว่าได้ได้ได้เกริ่นไว้ว่าเราจะต้อนรับด้วยมิตรไมตรีจิตแล้วก็เขาเรียกว่ายินดียิ่งแล้วแขกแก้วมาเยือนสู่นครเชียงใหม่นะครับครับ
ตอนนี้มีข่าวว่าคือตอนนี้ภาพของการประกวดนางงามทั้งหลายจะย้ายไปอยู่ที่เชียงใหม่ทั้งหมดแล้ว คำถามเลยพี่หนุ่มคิดยังไงบ้างว่าตอนนี้เชียงใหม่ก็จะเทคโอเวอร์ การกองประกวดหมดแล้วค่ะตอนนี้
เออจริงๆแล้วอย่างอย่างพี่ท็อปเองนะครับแล้วก็ท่านรองผู้ว่าเองเนี่ยที่ได้สละเวลามาวันนี้นะครับเราเหมือนว่าเราเป็นทีมเชียงใหม่แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราทำงานเพื่อประเทศชาตินะครับและโดยเฉพาะพี่ท็อปเองเนี่ยตอนนี้เป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาด้วยก็ดูภาพรวมทั้งประเทศนะครับฉะนั้นในการจัดงานในนี้ไม่ว่าจะจัดในที่กรุงเทพเองหรือที่เชียงใหม่เองนะครับเราก็ถือว่าเป็นการโปรโมทประเทศไทยไปในตัวด้วยนะครับก็เลยอยากให้พี่ๆสื่อมวลชนนะครับว่าเดี๋ยวเราอาจจะมีหมายเชิญนะครับเทียบเชิญพี่ๆสื่อมวลชนว่าเราจะไปร่วมกิจกรรมยังไงแล้วเราอาจจะมีเป็น fam trip เล็กๆนะครับไป routing นะครับในส่วนของสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญ ตามคณะของกองประกวดไปด้วยนะครับครับ
โบคะโบอยากจะบอกกับผู้ที่จะมาประกวดที่ผู้สมัคร เพราะว่าอยากให้ตัวแทนได้พูดบ้าง
คือโบมองว่ามันเป็นโอกาสที่ดีมากๆจริงๆค่ะ
คุณโบตรงกลางเลยค่ะ
ตรงนี้ก็ได้
คนคนสมัครจะได้ทำใจไว้อะค่ะ เพราะว่าโหดมาก
ไม่อยากจะบอกว่าไม่โหดเลยนะคะกองประกวด Miss Thailand International โบอยากให้ทุกคนได้เข้ามาสัมผัสกันจริงๆเราอยู่กันแบบ ไม่โหดเลยค่ะ เราอยู่กันเป็นแบบครอบครัวจริงๆ คือมันคือเหมือนตัวโบเองอะค่ะโบได้มาทุกวันนี้มันไม่ใช่แค่โบคนเดียว แต่ว่าโบได้รับการผลักดันจาก
เดี๋ยวต้องโบยืนตรงกลางไม่ได้เลย
เอาได้เลย
ได้ค่ะได้ค่ะ
เพราะใหม่ไม่ไม่ได้ยิน
อ๋อได้
อะไร
ค่ะต่อเมื่อกี้นะคะก็คือว่าอยากจะบอกว่ากองประกวดนี้นะคะ ไม่โหดเลยจริงๆแล้วมีแต่ความสนุกสนาน แล้วก็มีความสุขเป็นกันเองมากๆเหมือนตัวโบเองค่ะที่ไปประกวดที่ญี่ปุ่นนะคะโบไม่ได้ไปด้วยตัวเองนะคะแต่ว่าโบได้ทีมที่คอยช่วยเหลือมาตลอด ดังนั้นสำหรับสาวงามทุกคนนะคะ หากยังมองว่าตัวเองยังมีความไม่มั่นใจหรือว่ายังไม่ได้เป็น professional woman นะคะเหมือนที่พี่กุ้งบอกเลยว่า ยังไม่ต้องเป็นแบบนี้มาตั้งแต่เริ่มก็ได้ แต่ว่าเราค่อยๆพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนให้มันดีขึ้นได้โบอยากให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาจริงๆ เพราะว่ามันเป็นโอกาสที่ดีมากๆ แล้วก็โบคาดหวังว่าจะเจอทุกคนในวันออดิชั่นเดือนหน้านะคะ
หนุ่มคะขอนิดหนึ่งนะคะเมื่อกี้จากที่ได้ฟังพี่หนุ่มพูดอยู่ข้างบนเวทีนะคะพี่หนุ่มยังคงยืนยันว่าอายุที่เกณฑ์ในการประกวดความงามของก็คนไม่เกินยี่สิบห้า
ครับ
ซึ่งขณะเวทีอื่นเขาอยากขยายไปอายุเจ็ดแล้วก็ประมาณสามสิบกว่าขอคอนเซ็ปต์ของเวทีนี้ค่ะอายุ
เอ่อถ้าเราถ้าเราคำนวณถึงอายุของการประกวดของมิสอินเตอร์เองเนี่ยได้กำหนดไว้ ยี่สิบแปด ปีมาต่อเนื่องนะครับและเราเราเองกับคุณกุ้งเองเนี่ยเรามองว่าสาวงามที่จะพร้อมใช้จริงๆนะครับเราก็คงจะ base อายุที่ไม่เกิน ยี่สิบเจ็ด เพราะอย่างน้อยเนี่ยอายุ ยี่สิบเจ็ด แล้วเนี่ยอาจจะเกินเดือนหรือพศเนี่ยมันจะมีปัญหาในการส่งต่อด้วยนะครับถ้าเรา limit เต็มพิกัดคือ ยี่สิบแปด เนี่ยเราเกรงว่าคนที่รับตำแหน่งเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องอายุในการส่งต่อเพราะว่าในรอบ final เนี่ยที่เกิดขึ้นที่ญี่ปุ่นเนี่ยเราจะต้องบินไปในเดือนตุลา
ปลายเดือนใช่ค่ะ
เดือนตุลาแล้ว final วันที่ สิบสอง
ที่สองพฤศจิกาย
พฤศจิกายนปีนี้ปีนี้การประกวดขยายเวลาไปอีกนิดนึงเนาะครับ
น
แล้วการเก็บตัวที่เชียงใหม่อะครับ มันจะเริ่มเดือนเหลือเวลาแค่หนึ่งเดือนในการเก็บตัว
ใช่ครับ
ตอนนี้ได้วางแผนการเก็บตัวไว้ยังไงบ้างครับ
เอ่อจริงๆแล้วเดี๋ยวให้ท่านรองนิดนึงก็ได้ครับในฐานะพ่อเมืองรองพ่อเมืองนะครับครับครับ
ครับสำหรับการเก็บตัวที่เชียงใหม่นะครับ เราก็อย่างที่เรียนครับคือหนึ่งเราเตรียมความพร้อมในเรื่องของสถานที่ที่เราจะไปนะครับ เราก็จะคัดเลือกที่ที่ได้เป็นแลนด์มาร์คสำคัญของจังหวัดทั้งเชียงใหม่แล้วก็ลำพูนเพราะว่าเราเชื่อมโยงนะครับทั้งเชียงใหม่ลำพูนเพื่อส่งเสริมตามนโยบายของรัฐบาลคือ เมืองล้านนาน่าเที่ยวนะครับ โดยที่เราก็จะเลือกที่เป็นที่ที่เป็นไฮไลท์ที่ไปแล้วจะสร้างความประทับใจอันนั้นอันที่หนึ่งกับเรื่องที่สองก็คือเราพยายามจะหากิจกรรมให้กับสาวงามที่ไปเนี่ยได้ไปเปิดประสบการณ์ในการท่องเที่ยวในมุมมองใหม่ๆ ในทั้งจังหวัดเชียงใหม่กับลำพูนผ่านการขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแต่งกายอาหารการกิน แล้วก็รวมถึงเรื่องของการดูแลสุขภาพอนามัย ในภายใต้คอนเซ็ปต์ Fit and Firm ที่เชียงใหม่ของเราครับ
ปีนี้อะค่ะ เรามองว่าสาวงามที่จะเข้ามาประกวด นะครับ เรามีเงื่อนไขหรือว่าเขาต้องเตรียมพร้อมอะไรบ้างไหมครับ
เอ่อตอนนี้เอ่อสามารถโหลดเอกสารใบสมัครได้นะครับที่ คิว อาร์ Code แล้วก็ในเพจนะครับเรารับสมัครจนถึงวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนะครับก็ถือว่าเป็นเวทีที่เรารอน้องๆอยู่นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยหนุ่มมองว่าการประกวดทุกเวทีเราจะมีช้างเผือกค้นหาเพชรเม็ดงามอยู่แล้วนะครับแต่ทีนี้ก็คืออยู่กับการตัดสินใจของน้องๆว่าจะเลือกไปเวทีไหนนะครับเราไม่ติดว่าการรับสมัครการประกวดเนี่ยจะมาจากเวทีใดบ้างนะครับเราเปิดประเทศน้องๆที่จะเข้าร่วมการประกวดในปีนี้แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะมีความมั่นใจตัวเองแล้วก้าวเข้ามาสู่เวทีการประกวดด้วยนะครับแล้วปีนี้รู้สึก ดีใจมากเนาะที่ทางกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬานะครับโดยทางพี่ท็อปเองเนี่ยได้มองเห็น การจัดประกวดในคราวนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นอุตสาหกรรมการประกวดความงามที่มันขับเคลื่อนไปเรื่องของการท่องเที่ยวเราเรามองว่าแบรนด์ของการประกวดเวทีนางงามโดยเฉพาะประเทศไทยเองเนี่ยถือว่าเป็นอุตสาหกรรม ประกวดความงามที่เป็นที่จับตามองนะครับไปทั่วโลกเองนะครับรัฐบาลเองเนี่ยได้ส่งเสริมโดยเฉพาะอย่างที่พี่ท็อปได้คุยไปนะครับว่าเราได้ผลักดันเกี่ยวกับเรื่องของการประกวดให้มีการส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยเฉพาะภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศไทยด้วยอย่างเงี้ยครับ
พี่หนุ่มเอ่อ
ครับ
ก็คือมันเป็นการยากมากเลยค่ะตลอดสองปีที่พี่ทำมาตั้งแต่คุณบินได้มงกุฎมาหนึ่งคนแล้วก็น้องได้เข้าคนนี้มีความรู้สึกลำบากใจไหมรู้สึกยังไงมากเครียดมากไหมคะ หนักใจไหมกับการที่ต้องแบบว่า step ต่อไป จะวางแผนยังไง
เอ่อด้วยด้วยหลายๆปัจจัยนะครับที่เราเองเนี่ยเรามองเห็นการมันเหมือนการแข่งขันโอลิมปิกนะครับแต่มันเป็นโอลิมปิกของการแข่งขันด้านความงามนะครับมันคือการแข่งขันกีฬาฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องเตรียมพร้อมอย่างน้อยเราได้ได้ตัวแทนประเทศไทยแล้วเนี่ยศักยภาพหนึ่งเนี่ยเราจะต้องมีการ grooming น้องๆอยู่แล้วนะครับด้วยความเป็นมืออาชีพของทีมของเราเองเนี่ยเราสามารถที่จะพัฒนาเด็กได้เวลาอันสั้นว่าหลังจากที่เราตัดสินในวันที่หกกันยาแล้วเนี่ยเราจะมีเวลาเตรียมตัวอีกหนึ่งเดือนซึ่งมากกว่าน้องบิ้นน้องบิ้นเนี่ยหลายๆท่านคงได้ติดตามนะครับว่าน้องเองเนี่ยไม่ได้มาสายการประกวดนางงามน้องเป็นเภสัชนะครับและเราสามารถ grooming ผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยจากเภสัชที่ไม่ใช่เป็นนางงามเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยเรามองว่าอันเนี้ยมันเป็นความท้าทายและเป็นความท้าทาย